สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับรายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้นนะครับแต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยทางรายการนะครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับคุณผู้ฟังครับน้ำหนักตัวของคนเรานะครับประกอบไปด้วยน้ำถึง 60% นะครับร่างกายอาจสูญเสียน้ำได้จากการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเช่นการออกกำลังกายครับการดื่มน้ำนะครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากแต่คนส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ใส่ใจกับการดื่มน้ำมากนักและมักไม่คำนึงถึงปริมาณที่เหมาะสมนะครับบางก็ดื่มน้ำน้อยเกินไปหรือมากเกินไปนั่นเองนะครับจนทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพที่ตามมาครับ คุณผู้ฟังครับหัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับดื่มน้ำยิ่งเยอะยิ่งดีจริงหรือแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
น้ำกับฟ้าแสนไกล อยู่แห่งใด คิดถึงเธอ น้ำหลับไหล ฟ้าละเมอฟังพร่ำเพ้อคิดถึงเธอ น้ำกับฟ้าว้าวนทุกแห่งหน อยากได้เจอ วันเวลาเป็นของเธอ รักเสมอ รักแต่เธอ สุดแผ่นดิน สิ้นแผ่นน้ำบ่มความช้ำ ไว้รอคอยเจ็บปวดนัก ไม่ใช่น้อย รักหลุดลอย คอยกลับมา น้ำกับฟ้าจุมพิษกัน ฟังรำพัน ดังสัญญา น้ำไม่ลับ ฟ้าไม่ลา น้ำคู่ฟ้า ฉันคู่เธอ ตลอดไป สุดแผ่นดิน สิ้นแผ่นน้ำผมความช้ำไว้รอคอยเจ็บปวดนัก ไม่ใช่น้อยรักหลุดลอยคอยกลับมา น้ำกับฟ้าจุมพิษกัน ฟังรำพัน ดังสัญญา น้ำไม่ลับ ฟ้าไม่ลาน้ำคู่ฟ้า ฉันคู่เธอตลอดไป น้ำคู่ฟ้าฉันคู่เธอตลอดไป น้ำคู่ฟ้าฉันคู่เธอตลอดไป น้ำคู่ฟ้าฉันคู่เธอตลอดไป
คุณผู้ฟังครับมีความเชื่อนะครับว่าการดื่มน้ำในปริมาณที่มากๆนะครับทำให้ร่างกายทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับอีกทั้งยังช่วยในการลดน้ำหนักและบำรุงผิวพรรณด้วยโดยเฉพาะการดื่มน้ำแร่นะครับเพราะมีข้อมูลที่กล่าวอ้างว่าเป็นน้ำดื่มที่มาจากแหล่งธรรมชาติซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุนานาชนิดนะครับหลายคนจึงเชื่อว่าน้ำแร่ดีต่อสุขภาพร่างกายมากกว่าน้ำเปล่าหรือน้ำประปาทั่วไปนั่นเองนะครับ ความเชื่อนี้จะจริงแท้แค่ไหนคุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับก่อนอื่นนะครับอยากจะให้คุณผู้ฟังเห็นถึงความสำคัญหรือประโยชน์ของน้ำกันก่อนนะครับ น้ำนะครับเป็นปัจจัยสำคัญต่อกระบวนการทำงานภายในร่างกายนะครับเช่นการล้างสารพิษออกจากอวัยวะนะครับหรือการนำสารอาหารและออกซิเจนไปสู่เซลล์ต่างๆรวมถึงประโยชน์อื่นๆดังต่อไปนี้นะครับลดน้ำหนักนะครับบำรุงผิวเป็นส่วนประกอบของน้ำหล่อลื่นข้อต่อเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหารนะครับขับแบคทีเรียจากกระเพาะปัสสาวะมีส่วนช่วยทำให้อัตราการเต้นหัวใจเป็นปกติ ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายนะครับ ควบคุมความดันโลหิต ป้องกันอาการท้องผูก ป้องกันการเสียหายของเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆนะครับ รักษาสมดุลของโซเดียมเป็นต้น ได้ฟังอย่างนี้แล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังคงอยากจะดื่มน้ำให้มากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ คุณผู้ฟังครับในทุกๆวันนะครับ ร่างกายจะสูญเสียน้ำผ่านการปัสสาวะนะครับ เหงื่อ การหายใจหรืออื่นๆ การดื่มน้ำนะครับเพื่อทดแทนในส่วนที่สูญเสียไปนะครับ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่การดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ อาจเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่า เพราะหากดื่มน้ำมากเกินไปนะครับ หรือน้อยเกินไป ก็อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้นะครับ และอย่างที่ทราบกันทั่วไปนะครับว่า การดื่มน้ำวันละ 8 แก้วนะครับ นั้นเพียงพอต่อการทำงานของร่างกายครับ แต่แท้จริงแล้วนะครับ ปริมาณที่เหมาะสมนะครับ อาจขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วยของผู้บริโภค เช่น กิจกรรมที่ทำนะครับ เพศและอายุ เช่น ผู้ที่มีอายุ 14-18 ปีนะครับ ควรดื่มน้ำ 8-11 แก้วต่อวัน ผู้หญิงที่อายุ 19 ปีขึ้นไปนะครับ ควรดื่มน้ำ 9 แก้วต่อวันนะครับ ผู้ชายที่อายุ 19 ปีขึ้นไป ควรดื่มน้ำ 13 แก้วต่อวันเป็นต้นนะครับ ซึ่งปริมาณดังกล่าวนะครับ ได้นับรวมกับปริมาณน้ำที่ได้รับจากอาหาร ผักหรือผลไม้ต่างๆ เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับอาจจำเป็นที่จะต้องเพิ่มปริมาณการดื่มน้ำให้มากขึ้น เมื่อต้องออกกำลังกายอย่างหนักนะครับ อยู่ในสภาพอากาศที่ร้อน เจ็บป่วย มีไข้ หรือมีปัญหาสุขภาพนะครับ อย่างเช่น ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะครับ โดยเฉพาะหากกำลังตั้งครรภ์ควรเพิ่มปริมาณการดื่มน้ำเป็น 10 แก้วต่อวัน และ 13 แก้วต่อวันนะครับสำหรับผู้ที่ให้นมบุตรด้วยนั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับ นอกจากเรื่องปริมาณการดื่มน้ำแล้วนะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกายให้ดีขึ้น อาจทำได้โดยการดื่มน้ำในช่วงเวลาที่เหมาะสมดังนี้นะครับ หลังตื่นนอนนะครับ การดื่มน้ำ1แก้ว หลังการตื่นนอน จะช่วยให้ร่างกายขจัดสารพิษต่างๆ และช่วยกระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายใน หลังอาบน้ำนะครับ การดื่มน้ำ1แก้วหลังอาบน้ำนะครับ ช่วยลดความดันโลหิต ก่อนมื้ออาหารนะครับ การดื่มน้ำ1แก้ว 30 นาทีก่อนรับประทานอาหาร ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งดื่มน้ำอีก1แก้วนะครับ หลังรับประทานอาหารเสร็จแล้ว1ชั่วโมง เพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารนะครับ แต่น้ำย่อยนะครับอาจเจือจางได้หากดื่มน้ำแล้วเว้นช่วงเวลาไว้นานเกินไปครับ ก่อนนอนนะครับ การดื่มน้ำ1แก้วก่อนนอนนะครับ ช่วยแทนที่ของเหลวที่จะสูญเสียในตอนกลางคืนได้นั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ให้เราไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะครับ กับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
เมื่อมองสายฝน หลั่งมาจากฟ้าไกล พริ้วอ่อนไหว แมกไม้ไกว ตามสายลม หมู่ปลาน้อยว่ายวน ช่างสุขสม ลมเอ่ยลมฝน เจ้าหลั่งมา ถ้าหากหยาดฝน นั้นแทนวันและเวลา ที่ฉันปรารถนา จะรักเธอ ขอเธอจงรู้ประจักษ์ ว่าฉัน รักเธอมัน นับวัน เท่าเม็ดฝนทุกหยาดริน เมื่อมองสายฝน หลั่งมาจากฟ้าครืน ฝน สะอื้นเพียงข้ามคืนเป็นสายทาง โอ้ อกเอ๋ยฝนพรำดังคำค้าน ลมเอ่ยฉันวานช่วยบอกเธอ ถ้าหากหยาดฝน นั้นแทนวันและเวลา ที่ฉันปรารถนา จะรักเธอ ขอเธอจงรู้ประจักษ์ ว่าฉันรักเธอมัน นับวัน เท่าเม็ดฝนทุกหยาดริน นับวัน เท่าเม็ดฝนทุกหยาดริน
คุณผู้ฟังครับหลายท่านอาจจะละเลยถึงความสำคัญของการดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันนะครับซึ่งแน่นอนว่าย่อมส่งผลกระทบกับสุขภาพของเราอย่างแน่นอนแต่จะส่งผลกระทบอย่างไรนะครับให้เรามาดูกันนะครับการดื่มน้ำน้อยเกินไปนะครับอาจเกิดจากความกังวลหรือความกลัวอันตรายของการดื่มน้ำมากเกินไปนะครับหรืออาจเข้าใจว่าการดื่มน้ำเพียง8แก้วต่อวันก็เพียงพอต่อร่างกายแล้วยิ่งหากเป็นผู้ที่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรนะครับร่างกายจะสูญเสียน้ำมากกว่าปกติ หากไม่เพิ่มปริมาณการดื่มน้ำนะครับอาจทำให้ร่างกายขาดน้ำได้คุณผู้ฟังครับภาวะขาดน้ำนะครับเกิดจากการที่ร่างกายสูญเสียน้ำไปกับเหงื่อและปัสสาวะมากกว่าปริมาณน้ำที่ดื่มเข้าไปนะครับผู้ป่วยอาจสังเกตได้นะครับว่าปัสสาวะมีสีเข้มและปัสสาวะไม่บ่อยเท่าปกตินะครับ หรืออาจปรากฏอาการเหนื่อยล้าและกระหายน้ำอย่างรุนแรงนะครับสำหรับผู้ป่วยเด็กนะครับอาจสังเกตได้ว่าผ้าอ้อมแห้งผิดกว่าปกตินะครับหรือปรากฏอาการต่างๆเช่นลิ้นแห้งปากแห้งและร้องไห้ไม่มีน้ำตานะครับ อาการดังกล่าวทั้งหมดนะครับของภาวะขาดน้ำอาจก่อให้เกิดอาการอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเช่นอารมณ์เปลี่ยนแปลงสับสนหรือเบลอท้องผูกอุณหภูมิร่างกายสูงเกินไป นิ่วที่ไตช็อกเป็นต้นครับอย่างไรก็ตามนะครับภาวะขาดน้ำนะครับอาจรักษาได้ด้วยการดื่มน้ำให้มากขึ้นแต่หากอาการรุนแรงนะครับคุณผู้ฟังควรเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแพทย์อาจให้น้ำเกลือผู้ป่วยจนกว่าอาการจะหายไปครับคุณผู้ฟังครับหลายท่านอาจจะบอกว่าถ้าเราดื่มน้ำน้อยเกินไปนะครับก็เพียงแค่ดื่มให้มากขึ้นก็พอแล้วแล้วดื่มน้ำเยอะๆจริงหรือเปล่านะครับ การออกกำลังกายนะครับอาจทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำมากโดยเฉพาะหากอุณหภูมิสูงขึ้นอาจจำเป็นต้องดื่มน้ำเยอะๆนะครับเพื่อทดแทนส่วนที่สูญเสียไป อย่างไรก็ตามนะครับ การดื่มน้ำในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้เป็นอันตรายร้ายแรงได้นะครับ เช่น ภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ มักพบได้ในการแข่งขันดื่มน้ำนะครับ การแข่งวิ่งระยะไกล หรือผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักครับ ภาวะโซเดียมในเลือดต่ำนะครับ เรียกอีกอย่างได้ว่า ภาวะน้ำเป็นพิษนะครับ เกิดขึ้นจากการดื่มน้ำปริมาณที่มากเกินไป ภายในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ เช่น การดื่มน้ำรวดเดียวจำนวน 7 ลิตร หรือดื่มน้ำ 4 ลิตร ภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ ที่อาจส่งผลให้เสียชีวิตได้ ผู้ป่วยอาจปรากฏอาการป่วยนะครับ อย่างเช่น ปวดหัว อาเจียน อ่อนเพลีย รวมถึงวิงเวียนศีรษะ สับสน มือและเท้าบวม หากไม่รีบไปพบแพทย์นะครับ ผู้ป่วยอาจมีอาการรุนแรงขึ้น เช่น สมองบวม และเสียชีวิตครับ และอย่างนี้นะครับ คุณผู้ฟังคงมีคำถามในใจว่า จะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าดื่มน้ำเพียงพอแล้วใช่ไหมล่ะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการสังเกตนั่นเองครับ ผู้ที่ดื่มน้ำเพียงพอนะครับ ต่อความต้องการของร่างกายจะขับถ่ายได้สะดวก และมีปัสสาวะสีเหลืองใสนะครับ แต่ผู้ที่ดื่มน้ำไม่เพียงพอนะครับ จะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายหรือท้องผูก และมีปัสสาวะสีเข้มนะครับ แต่หากมีปัญหาสุขภาพนะครับ เช่น ปัญหาเกี่ยวกับไต หรือภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพิ่มปริมาณการดื่มน้ำนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ นอกจากนี้นะครับ หลายท่านคงเคยได้ยินความเชื่อในเรื่องการดื่มน้ำมาบ้างนะครับ เช่น ดื่มน้ำแร่ดีกว่าน้ำเปล่า การดื่มน้ำอุ่นดีกว่าน้ำเย็น หรือแม้แต่ไม่ควรดื่มน้ำระหว่างรับประทานอาหารเป็นต้นนะครับ คุณผู้ฟังครับ ผมจะขอหยิบยกตัวอย่างมาสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ก็คือเรื่องไม่ควรดื่มน้ำระหว่างกินข้าวนะครับ หลายคนมีความเชื่อว่าไม่ควรดื่มน้ำระหว่างกินข้าวนะครับ เพราะอาจทำให้อาหารไม่ย่อย และเป็นโรคอ้วนได้ ซึ่งตรงกันข้ามกับความจริงนะครับ การดื่มน้ำระหว่างมื้ออาหาร ช่วยให้ร่างกายย่อยอาหาร และดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงช่วยให้อุจจาระไม่แข็งเกินไปนะครับ ป้องกันอาการท้องผูก และช่วยให้ไม่รับประทานอาหารมากเกินไป เพราะน้ำนะครับช่วยให้อิ่มเร็วขึ้นและกินช้าลงนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ควรดื่มน้ำปริมาณมากจนเกินไป ขอขอบคุณข้อมูลนะครับ และบทความสุขภาพดีๆ จากเว็บไซต์พบแพทย์ .com ครับ
ฟ้าหรือฝนลมจะเทมาเพียงใด ไม่เจ็บเท่าไรใช่ไหมฟ้า ไม่ทันข้ามวันหมดแรงฟ้าเมื่อไรพรันลมฝนคงผ่านเลยไป คนสิคนลวงหลอกคนสิเจ็บกว่า ไม่แบ่งเวลาดังเหมือนฟ้า ไม่พูดไม่จาเบื่อหน้าลืมได้ทันที เจอคนใจร้ายใจดำก็มีแต่ช้ำรับกรรม ตากฟ้าตากฝน ยังชื่นช่ำกว่าเจอหน้าเธอคนลืมคำ จะจำเอาไว้กับใจ ว่าใจ เธอร้ายกว่าใคร ฟ้าหรือฝนลมจะเทมาเพียงใด ไม่เจ็บเท่าไรใช่ไหมฟ้า ไม่ทันข้ามวันหมดแรงฟ้าเมื่อไรพรัน ลมฝนคงผ่านเลยไป คนสิคนลวงหลอกคนสิเจ็บกว่า ไม่แบ่งเวลาดังเหมือนฟ้า ไม่พูดไม่จาเบื่อหน้าลืมได้ทันที เจอคนใจร้ายใจดำก็มีแต่ช้ำรับกรรม ตากฟ้าตากฝน ยังชื่นช่ำกว่าเจอหน้าเธอคนลืมคำได้โปรดเถิดฟ้า ปราณีข้าเจ็บคราวนี้ ไม่มีดี ถูกคนใจร้ายย่ำยี เจ็บปวดเหลือที่ช่วยข้าที ข้าวอนให้ลมกับฟ้า จงพา ให้ฝนตกมา ให้หยาดฝนลบคราบน้ำตา
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วนะครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนครับ ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเราเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์50000หรือที่ทางอีเมลนะครับ vop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 053-242-654 และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง LINE Official ที่ @voiceofpeace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟังวันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า แต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้นจะไม่กระหายอีกเลยน้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ สำหรับวันนี้ผมประวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จง